မွေဘန်ထရက်ကကျင်ဖို့တီဗီစီကလမခေါနာခပ်တောလာခိုင်ဒဲရှိကလမခေါကျဖို့မုန်တာနာမပင်းစ ानी တဲ့ရူတီမျိုးရှာမုန်းရှွမ်းနေန်စနေဖဲမိစ ినా နိစချနေကောတမ်တန်သမန္နရေမူအုံရက်ဘကကာနီနံဖောင်းဖဲပွဲကတ်စွန်သတ်မရီໃຈလန်းဟိုင်းရဲ့ဒီမအခက်ခလိုက်လမ်ငိုင်းငဟနာမူဂုံခိနမ်ရှာနီစိုနိုင်ပြန်ပြန်ကောင်ရှင်ကိုဇန်ဆုမငါမ်ချိုမြေဂရန်ဆိုင်ကရနိုင်လမယ်မတုတ်ကလိုငာနာရဲဖဲကြယ်ယုံကောစိုနိုင် มีชนะผูดาลำนาะคนไทยเขกงนี่อำจอขินานาฬาปร่อยคนไรนี่งงจุดมรอไอลำทาอยากคุ้มางลำเผมงตั้งแต่ยานารยรจิพมพ่มงโมกงมเรียกว่าเกาการนิ่งนำพังเผ่ดังดังเล่นๆุกมรยใจลังงาม,มาไ,ไอ่ไรเต็มอากแค่ไรลำง่ายงานนามูกงกินนำชาติสนุนัย အကောင်ရံချင်းရှဲတဲ့နာသာတုတ်မရိချိုင်လန်အနီခရော်လိုဝိုင်မောကောင်မရေကဘာကိုကတုတ်တဲဇွန်ဝန်းဒွန်းလန်တုတ်မရိရှာငါမရဲတဲ့ရမလောမလောချိုင်လန်ဝိုင်ဖေမူလူရဲလမ်မောကောင်ကင်ရမ်ရှာလိုင်းမီချီနာနျူးချန်နယ်ဒဲဆိုနိုင်နော် lambda ကောခန္တဲ့ဒီမု 咱咱们啊，肯定个土着，我不让我儿子啊，土还亲嘞，这没人骂你。你看，咱们是当过，你亲苦心带出人骂你，我就养妈。这过年过年，咱啊，咱就过年的，我不让我爸老办这个。

นั่นหมายดึงเรา mulu เรนน่ะสักคุณนิ่งร่ำเรนนิมุงยามาจลางไงนิโลวัยเพ็มูลวยลำกะกามุก้งกินลำฉลังไงมุงมันิน่า news ชั้นเดสุนัยพยาตาหนิมุงงูิมยังเชกเขาส่งไหวกันเลยงาหรือไม่มุงง่ายมันก็ลำก็ซีทุสมีเทพคนคมซาตัวนิมั่งง่ายมัก็ลำก็ต่างต่างเล่นเล่นไงยามาบรอบไอบผู้นี้ลางน้าคมซาตวไอมุงมวยฉันเองคุณโปรดจได้เรื่อไงยังก็สงฆ์ไงยังเจตโตติมุมูขากโลงงวยครั่งเทไรตัวไง แต่ตอนนั้นเล้งต <Every S 2> ุดมรีใจลังงามไอเรติมอักยักไล่ลำง่ายปลิกนิกนำพัมตุดไอนี้ก่อนนะมพลูไลเรเกกน้ำชาในส่วนไหปัจจุบันอุพงนิมุงช่างมาแต่พังกราวนำซาซอไวเรเผกส่นไหจานาจนนำพัมสีเผลอยเลเฉลูน่าใจลังตัวรำมาโลวัยเผะมูลไวไม่จ่อไกรเม่นเปลียนง่ายเผโมกงกรน้ำชาในส่นไหนโมองมเรกภาษาังกฤษทีพมุงติงทะนำพัมตุดมเรียลำเฉกุชนกเฉะตัวมยาไอลำนี้จะครึ่งครึ่งปีนวนน่อักยักไล่ ยิ่งเพีกรมเชนก็จันทร์สุ่มอะไรไม่เจอยิกระดันใส่กระานไหนลำนี้มาติดกลวงงานอะไรเพ่เก่งก็สุนัยอุณภูมิเป็นชั่งลบเขียนว่าเขียนยี่สิบก้ามก้าตั้บลิขามดูกบ้านอบบุกอเขียนยี่ปีมานี่หลังนักจะ่ครับพงษ์ช่างวัยงานน่ะยั่งเพียงกรมช่นก็มจันชร์าุ่มอะไรไม่เจอใส่กระด้านไหนสำมันติดมันเลยกลวงงานอะไรเพสุนัย มูกองมุมคลน่าลังจากครับพงษ์ช่างในลำอุวิเทเสยงนามิชินานิวส์จนกนตมุดุนใจเพยยิ่เพียงกอมเชียงก็มุจันสมงามจอยานาส่วนอันทีัละเปนไซครันในลำนี้มุตุงานโนารรงานนาตุกบานอบุโคกาตันใจเรมเลยว่าเสออตุบาสร์ชิมสมยาชนีเทโนเวบชตามสมยาชนีชาคิเยตตบมานี่ลังนักครับพงช่างวายงานน่ายิ่งเพียงกอมเชียงก็ฉันเทาชิการรกานี้ชาขับเตาไล่ลำมังนี่เพนดาว

กี่ยนยีเจเกพีเอตบมาชิลงายนเวินปาชตามสุมยาชนิตามู่ของมุกลุมนาเกี่ยนยีตบมาละคองพุงช่างวายลำตะว,วีคนาเจลุยมู่ของมุกลุมนาพุงช่างวายตบมาละคองกอหลังหน,นักนีมุงล้อไหม่ลำสนใจเพ่หมูรวยเร็มพุงช่างวายนีโก็อติกันนังละคนลาคร่ำใหม่ไรนางาลุงอาชาจำเจ้าคำไรช่างกามิวชาลำกินขาไอมอตมตังกรันกินขาหนาสตาร์ตาติปชาคาเดช่างกา စီကံရိုက်ရှရနီတာရှာကလို့ရှိင္းနဲနီယမကြခြံဝရရဲလမ်စွံကြရဲတဲရှ ாங்க စံတရာပြန်သူကစတဲ့ဖဲတံခမ္ဘေလမ်ငါဆိုင်မကြ มิโตะวายเทมเรนอุปเดชิวังเดชิมซอเทงามยูไซมิจโระเพะปงสุนไตเรเคนายชิคามะคมตับลิคามตูกะโนบุกอในลำนี้ก็มีผิวองมิชนไซลตัดงไงไรนาคัมาเนเรชังกาซุมเรจนาครั้งชลาจชิคานิเรโซนมตุนนามงในซุนเรอันนี้นกงานเรเพะสุนไตไดเร ကလတပွေဥပဒီတဲ့ရ िम အခက်လာတော့နိုင်မရှာမရဲတဆဒရမ်ကူဝဆိုင်ဖေမြန်မြန်ကောမရှင်ကွန်ဒေါတိုင်းကောနာကျဲလွယ် लाओ आसाय ऑटोबस दा समशिलाङा यासिनि दुख्रा लामरैम ससिम सुमथे नुमरेमङा फे रिम वाइलाम न्यमथ्याङ कमिसनआ पिथेय गुञ्जी दुबोचौजी थुनथुन नङो दैसिनि थासोन वाइरे दैफाङ नम्बर स्टेशन ननबथासप्रो आइसि लेखानि छा रायलातापय उपदिथै रिम ख्रुमैमसाम रे สน ेट आलाम फे न्यमथें दाबखौ गो थापम दा वाइरे टाइम रे สน ेट कोनाम रेमलिगो अमुफो अनारिम ख्रुमाइ रेमजो रायलातापय उपदि थे रिम ख्रुमैमसाम यौ मारेजिकुशी लखों दख्राङा सेरे แต่ถ้าไอ้นุ่มบ้าสตาร์คงยักษ์นี่ริมครัวม่มเร่ละคงก็น่มเร่ล็ไงก็สักชิมสัตย์หนึ่งพริ้งชี้ชิมงานนี่เร่ลักษามาังไงเร่เมีเพียงคอมชิ่ก็วังดวงหลังบินได้ตราดว่าไรราลต้าพองเล่มเพกโลนาร์ัมสุนทาเรติมราลตาพวยเด็กเสียงลาสุนชกายนี่เพกช่างกันสุนัยไม่ใช่เพกดูคราราลตาพวอุบดีแทะมุพอตราเจวัดไงเร่ไปน้าประมาทสาแทะมบุงไวคิมิตคูสามุริชิสเนติงชาปุชองซันสุนไว้ก็ ralta poy phe chethena ngwai misani phego anche suyamungte khu yunga na nre ngwai ka phemong shinesku shilai ka ni thach jam chpra ngai re mungkan kula dam ga a myanmar mungdan shingkim akho akhang takasa tom andrews ko nyamphyang commission kon golona ralta poy go khrang samla gamman misum go elam she rep phe sundai re pain narop lan phamphung ni mung nyamphyang commission golona ralta poy phe ning khapta mai che mungkan mungdan ni khun na mung the ralta poy phe masat msang golona mdu sun chataire အော်တိုဘာစတားလမန်ညမမုန်နံတဲ့သာအမြူရှိမရဲစနစ်ရှိစီဆုမဝနာမရိမ်ဆက်ရှိတဲ့မောခန်းနင်းမှာလူဝိုင်လာညမမြူရှိဖုန်ကိုတော့ဒါဒရဲအဆက်စီဆုမရိုင်းမဘိမဆာလမနီကိုမြင်းဖြန်ချက်ပါအံပုန်လာမချေဘွန်ချခရကဆာရဲမချောမရိမ်မငါရှိဂရုနံကဘာကပါရမချောမရိမ်မဆက်ဒရိုက်ကိုစခရမိုင်မချောမရိမ်မငါကာပမမချောမရိမ်လငိုင်းငါဝိုင်လာနွန်ဘာစတ၁၈နှစ်ဒါဒိုင်ကနာချေလွေ ดิมาลื้อไวล้ำนี้ก็มีเพียงคนมีชีวิตนับุงล้ำคูกัสัตยาเมจอมไรครูชีสเนตแนักบาปกายามจอมไรม้งาจราฮีกูสักโครไมเมจอมไรลังไงกาบอมามเจอมไรผสมเทกษัตกลาเทมตุนหน่ยเพียงไนคุมชันวิริบครไมเมจอมไรมลิงไงล้ำตังดนได้รอตัวสตัลมันมีเพียงคนชิงก็สมุนกินนาดเดสมีจันล่างบุงล้ำเทกสัตวายมจอมิวชีมไรคุนผสมสีสมวานนะ สิสุดหมล่ทุงมดวงไรวลำเจริวยมุยวัดใฉองอุมกลงจุกติงดุงตอเดตดินจุอปไปสาววันจุนช่วงกุนมดุงางนิเพยมงอุตวาสตากรยาชนะคิงมิสกรียนชาเยี่ยมเพียงกอมชิญกและสคนมามาเทคหลังนกบาปลาละคองลังนาะปารามดาเทปอมจครัวไวมมจอสิสุหม่มชเรีคุณคองงาวันนาะิงมาลุยวมชาเรมงาชิมงาจุครางาวยลำตังดนเร แต่นคงคุมงานิ่งะเลว่าเสีาชีวชิลแมนมีมาเมุอนันรชกูฏะมิวชีมรายรุ้าชีล็อองสิ่งส่วนหนะามร้ายรู้สัมลีชีมัสก็ครันิ่งมาดัวยมังรมา่นกิ้งองคุ้มลีนิงทักสงสวนหามิวชีก็ร้ายบลีซัสในชีมัสก็งาวาณนะจิงกงคุ้มส่งนิ่งทักกมร้ายมิสงซัดคุ้ชีงาวาเรจิแต่นคิ้งคองคุมงานิ่งะเสยชีลมมนสิ่งส่วนหงพันเดชิงโตยัง มิฉะนั้นผู้ดาลา้ำนาอคุณทาย,า,นา,นา,ายเก่งนี่อำเภอกินน้ำบรุยกนไรนี่จุดมุองหายล้ำถ้ามายักครื่งองหมายล้ำเพชรมงตาตเดิมยันาะไรยาเต็นทากอกินน้ำบรุยไรล้มลงบรุยเตนเร็มจอ่อล้ำปัตนาเพ็มิสัง,งไห่แชกินาน้ำบรุยกุนไรนี่ทอดูได้ท่ามงลม้ำนาเก่งนี่าอคุณโลกเอ,อ๋มจ่อมายักเปลี่ยนไงนเพชรผู้าวกินรำฉันอีกอสุน,นัย mình chỉ nói浦东 mới được làm go,浦东 gần ra gần đấy gần liền lái xe, gần đấy sang ấy làm có ba rồi na,浦东 còn phải gần ni mùng tại làm phun ash, thôi sao rồi, tại john gần đấy thôi gần liền láng làm go, nó không có thật bao kinh ni lo na, akun akok lo em cho, gần đấy thôi so na, gần đấy nó phải rồi đấy tụt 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 chay thật mấy cái rồi phải,浦东 gần làm news cho anh đấy, này, có ရေ so ာင်းရလောက်တဲ့တန်ဖိုးအရလို့9.0နဲ့ normal တခုနဲ့တခု overlap ဖြစ်နေတဲ့ इलाटी ရီရိုးဒီက ినా ့တဲအာမောရံသူဝင်လာရခြင်းပဲကောက်ကွန်လာရံညာတို့6ကောက်တဲ့အားကြီးပဲဘုဒေါကင်နာသောဆိုင်ကွန်ရိုင်းနိရှန်ကမချ ినా ကွန်ဘုဒေါကင်ရာတဲ့ရှန်အိုင်ကွန်ရိုင်းနိမုံလမ်ကောအခုန်လို့အမိချောသောလာချရစ်ရော့လုံနာမနူရော့တ်မတဲဖဲဆုနိုင် ပူတော်ကဏနာပူဝစီရစီပတ်နေတဲ့မနံပြောရပိုရိုက်လော့မလုံကမချိနာတဲ့မဒုံသောဆာမာအိရိုင်းနာမချိနာကွန်ကကမ်ရက်ဘာနီတဲ့မြဝမုံတဲ့သောဆာမာအိရဲခေါလမ်ဖူလာသာတဲ့နာပူဝရိုင်းနီကိုဂျရက်ကိကွန်သောဆာမာအိရဲဖဲချဲလူဝိုင် ຢານອນບາສຕາກອນດຸນາດິຊెంບາສຕາທາຊົກໂກຊັງ ગા ລົງຈມາເທກຣີຟຣຸດໄຊອນແກຸນໄນລົມມະລົງປຣູຊນາເຣເພຊະນາຍພູດາວກິນຣາມກາດເຜກາຢຸນກາຄູລົມມະລົງໄຂນາມຽວາດເຊໄຊົກໂກຊູລາເຕນເຣໄຊມໂຈໄນເຕນລາດໍໂກຊົກໂກປຣູລໍເອເຕນເຣເພຊະນາຍໄພເຕມຸງຢານາຊອນກິນນານາປຣຸໄອກຸນໄນໂທຊານາມດູລາມໂກຈໍຣາຍເກກມະນູໂລເອມະຈໍມະຍັກປິນງາຍເພກາກາພູດາວກິນຣາມຊາລັງໄມົງຊະນາຍ အရင်ကဘဝလမ်းသူရတာကလမ်းသာကြည့်နေတာတော့အစ်ချင်တာတော့ဖြစ်တယ်ကတော့ဘာမီအောင်ဆောင်လုပ်တဲ့ပုံမှာပြဿနာရှိနေတယ်လို့ကြည့်တာပေါ့တော့အဝင်ကုန်ကြတော့စိတ်သေးရများနေချင်မှာပူတော်ရောက်လာတဲ့ချိန်ကြတော့အခုကောဆက်သက်သွားပြီနော်တက်တော့ပုံတွေပြောရတယ်ဟိုဘက်မှာမကဲဘူးထောလတ်ရှ်ပရဲလိုအမကျော်မချိနမရေကပါကလပ်မွန်းလခေါงလူရိုက်ဖက်ပူတော်ကောလပ်ခိမငါသက်ချော့လန်နာထောဒွတ်យ៉ាងပြီးမြတ်အမစာသက်ခရုံငိုင်းဖက်စုန်နိုင်မချိနာပူတော်လမ်းကိုမြန်ဖြန်ကော်မရှင်နာဂိတ်ညှန်ရှာငါ วันพุ่นี้ฉันเลือกคำตอบแค่อกนึ่งไงเรนนาแต่ล้ำธาเก่งเลยมนูจกจรเก่เชี่ยและถักไงเรเพะโมดลานิสุเนก็น่าเชื่อไว้อินเดียเด็บมะลงทศไซกินรามิงอเลชิงอวมันนำปีวไพันมงจอยคิงมุนคูโมดอทแททสามไอเรนนามูมตาไอไรเรมจอบุริคูรุน่าเช็คเมนูโตตันย่าเรเผะเจื่อไว้ไปน่ะทศทวายากไอเช็คลำยากอามจอเช็ล้างก้นนยามจอมงแต่หนิงชีปฏิทุมเรียล so ้ำธามง အတែនနာအနင်ငါဝိုင်ဖဲ့ကင်ရမ်ရှာနီကိုစုန်နိုင်တမကျော်ရှောက်ကိုစုန်နိုင်ကင်ရာကွန်ရိုင်းနီလောလပူဝိုင်တန်နဒောသာ lambda matna ဖဲ့မစ်ဆန်ငိုင်လမ်ဘူဒာကင်ရမ်ရှာကိုစုန်နိုင်ဝိုးဒီကလန်ဝဲယန်တိုးဝဲရာဘောဇုံးလို့ဆိုကူဒီ၁၃လောက်တန်ဘလဒီဖူဒေါ်တမျိုးလုံးဝဒီရှောက်ပေါ်ရာသတ်တော်မလေးရှောက်ပေါ်ရေးချင်းပြီးလေ Allah ကိုဒီခုစိနေရပီပြိုးတော့ဒီဘောဒီနတ်မကော်လန်အမှုခူရလာဘူးဒီဘကောတော့ ပိတ်ပြီးပြန်တယ်ကပ်ပေါ်မို့ပြိုတော့ကုန်တော့လဲဝါဆိုင်ရှင် ning mong shago joy mon chanram mari dai tan modolam patmat ai mo tu mariya lam tha tu tang wai zon shago thoi modoni pat khru mai tan mong chanja marang thu rain na tu khala do amjo ten zan na sumachi elam lo lo nga wai phe sunai ပြန်ပြန်ကော်မရှင်ကလေဝဆိုင်အော်တိုပါစတာချုပ်တဲ့ကွန်ပူတောက်လုံနာမဒိုနိဖက်လိုက်အခန့်ပတ်တွန်ဒိုင်းမချောပူတောက်တဲ့လုံနာမဒိုနိမုံလမ်ကိုလတ်ရမတဲရေလမ်ပတ်နာရှိဂျန်ညာနိုင်တန်သတ်ရှက်ပူတ ோம் ရက်ဘတ်တူရှောင်းဝိုင်ဇွန်လမ်ကိုပတ်ရုံတိုိုင်တန်သမှုန်ကွန်ရိုင်းနီမရန်းသစ်ပိုင်ချေနာနာတွန်ဒန့်ခမဲရေငကိုယတ်သန်မတ်အမစနိတခရုမဲဖက်ချဲလူဝိုင်ပူတောက်ကင်ရာကောအထုတမရီယလမ်နီပုန်လီနောဘင်နာရိုင်းမလောင်ဖက်မချီနမ်ရက်ဘတ်မဒုံသောဆာမာအရေမချော โมดลำเชปัดมัดยังกินน้ำชานใสุมจิมัดไม่เพดส่นมาไอเร่ไปในคลองลำพูดฉาบมากะมาจันเป็นตัวมจอมุมสาชุกชนนาโมดลำปัดนาเพมงมีสังงามไอเร่โมดอลำปัดมัดยังมายากล้ลอครุมชารานาเรโซนมากะมีแต่มุงโมดอลำอปัดเต็มบีลำนาเกะอคุณีล็อมจอกินน้ำชานมียากครุมงามไอเร่เลวว่าเสียงน้ำมานจันนามจอมเชนน่าพูดาโมดลำสตาคูปัดมัดไดเดนมพูดเากินราคตากุนย์ในมุนีรดลงนาตมพุดไอลำแท้ครุมชาวายเร่ ညချနာနေချောင်နဲ့ TVC ကလမောင်ဖဲခပ်နတ်ငိုင်းနုဝဖုနောင်းညောင်းငွေပြောခမ်းကြငမင်ခတော့